สวัสดีค่ะ เอิ้น Panraphee มาแล้วค่ะ ตอนนี้เอิ้นก็พาทุกคนมาอยู่ที่กลางกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะ และประเทศนี้เนี่ยก็เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมของโลกเลยนะคะ มาถึงที่เกาหลีแล้วเนี่ยเอิ้นจะพาไปดูอะไรบ้างงั้นตามเอิ้นมาเลย การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะในเกาหลีใต้ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ ก็มีทั้งรถไฟใต้ดินรถเมล์และที่ป้ายรถเมล์ก็จะมีป้ายบอกเลยค่ะว่ารถเมล์สายนี้จะมาถึงป้ายกี่โมง สายไหนผ่านจุดนี้บ้าง แล้วก็แม่นมากๆซะด้วยค่ะ แต่นอกจากจะดูป้ายที่อยู่ตามป้ายรถเมล์แบบนี้แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะว่ารถจะมากี่โมง จะมาถึงที่ป้ายแต่ละป้ายเนี่ยเวลากี่โมงเขาจะมีบอกไว้เลยนะคะ ซึ่งแอปที่คนนิยมใช้เนี่ยก็คือ naver Map ค่ะ ซึ่งนี่ในแอปพอเราเปิดมาสมมติเราบอกนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนยังไงเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่ารถเมล์จะมาถึงในแต่ละป้ายเนี่ยใช้เวลาอีกประมาณกี่นาที สมมุติว่าเราอยู่ที่ป้ายนั้นแล้ว เราก็จะรู้ได้ว่าเดี๋ยวรถเมล์เนี่ยจะมาในสายที่เราต้องการเนี่ยจะมาตอนกี่โมงใช่ไหมคะ หรือถ้าเราอยู่ที่อื่นเราอยากจะวางแผนเดินทางเพื่อที่จะไปขึ้นรถบัสรถเมล์ให้ทันเวลาเนี่ยเราก็จะได้วางแผนได้ เปิดดูในแอปได้เลยสะดวกมากๆค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้รถเมล์รถไฟบ่อยครั้งเราก็ต้องใช้แท็กซี่นะคะ อย่างเวลาไปต่างประเทศเนี่ยก็อย่าลืมศึกษาหรือว่าเตรียมตัวกันไว้ก่อนด้วยว่าประเทศนั้นๆ เขาใช้แอปอะไรในการเรียกแท็กซี่กันค่ะ แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะได้โหลดติดมือถือเอาไว้เผื่อเราพลาดขึ้นรถไฟรถเมล์ไม่ทันหรือว่าถือของเยอะๆ อยากจะนั่งไปแบบสบายๆ ก็จะได้กดเรียกแท็กซี่ในแอปได้เลย เวลาจะเรียกแท็กซี่คนที่นี่เขาก็นิยมจะใช้แอป Kakao Taxi ค่ะ ส่วนแผนที่ค่ะ ถ้าใครที่ไม่ทราบแล้วไปหวังพึ่ง Google Map เนี่ยมาถึงที่นี่แล้วอาจจะหลงทางได้นะคะ เพราะว่า Google Map ที่นี่นำทางแบบขับรถหรือว่าแบบเดินเนี่ยไม่ได้ค่ะ ซึ่งจริงๆก็มีหลายตัวนะคะสำหรับแอปแผนที่ แต่ว่าที่เขานิยมใช้เนี่ยก็คือ naver Map ค่ะ naver เนี่ยเป็นบริษัทของเกาหลีนะคะ ชื่อคุ้นๆไหมคะ จริงๆแล้ว naver เนี่ยคือบริษัทที่เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน line ที่เราใช้กันอยู่ประจำเนี่ยแหละค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดเลยจริงๆเนี่ย naver เนี่ยเป็นบริษัทของเกาหลีนะคะ แต่ว่า line เนี่ยเขาไปเปิดที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คือ Service line เนี่ยไปตั้งบริษัทกันที่ญี่ปุ่นเป็นบริษัท line ขึ้นมา ถามมาค่ะ เขาบอกว่าเนื่องจากว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาก็ใช้แอปพลิเคชัน Kakao กันอยู่แล้วเนี่ยสำหรับการที่เป็นแอปแชทต่างๆค่ะ ถ้าเกิดจะมาเปิดตลาดแอปแชทอย่างเงี้ยในเกาหลีเนี่ยมันอาจจะไม่ work นะคะ ก็เลยไปเปิดที่ญี่ปุ่นนั่นเองนี่ซึ่งแอป Naver นี้ก็เป็นแอปที่คนเกาหลีนิยมมากๆเลยนะคะ ก็คือเปิดเข้าไปเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบเราเปิดใช้ line แอปพลิเคชันในไทยอะค่ะ ก็คือจะมีทุกอย่างอยู่ในนั้นมีข่าว มีบอกสภาพอากาศสั่งอาหารเรียกแท็กซี่โอ้ยสารพัดสิ่งจินตนาการว่าเปิดแอป line ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็นี่ก็มี Naver Map ด้วย ซึ่ง Naver Map เนี้ยก็คือเวลาเราเข้าไปใช้ค่ะ ก็อารมณ์เหมือนกับ Google Map เลยนะคะ ก็จะนำทางได้รถไฟ ขับรถหรือว่าแบบเดิน รวมไปถึงนี่ขี่จักรยานก็มีนะคะ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็บอกรถเมล์จะมาถึงกี่โมง ที่ป้ายไหนเวลาเท่าไหร่ บอกไว้หมดเลยค่ะ หาร้านอาหาร หา bus stop นะคะ ป้ายรถเมล์หรือว่าหา subway ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง เขาก็จะนำทางไปหาแบงค์หา เอ ที เอ็ม หาโรงพยาบาล หาร้านขายยา โอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ลองไปเปิดดูได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมาเกาหลีใช้ Google Map ไม่ work นะคะ ใช้ Naver Map ได้แล้วก็ยังมี map ของเจ้าอื่นๆด้วย อย่างเช่นแอป Kakao Map แอปสัญชาติเกาหลีในเครือของ Kakao ที่คนไทยก็มักจะคุ้นกันในนามของแอป Kakao Talk ที่เป็นแอปแชทกันซะมากกว่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว Kakao เนี่ยเขาก็มีทำหลายอย่างคล้ายๆกับ line เลยค่ะ คนที่เกาหลีนี่ถ้าไม่ใช้ Kakao เขาก็ใช้ Naver ก็ถือว่าเป็นสองค่ายสำคัญที่มีหลากหลายบริการ ซึ่งนอกจากจะมี Kakao Map แล้วก็ยังมี Kakao Metro ที่บอกเส้นทางเดินรถไฟฟ้าทั่วทั้งเกาหลีใต้ แล้วก็ยังบอกสถานที่แลนด์มาร์คสำคัญๆให้เราได้แวะไปเที่ยวเช็คอินได้ด้วยค่ะ และอีกอันที่ขอแนะนำเลยก็คือ Kakao Bus ที่จะคอยบอกสายรถบัส แอปนี้ก็จะคอยบอกได้ว่ารถสายนี้จะมากี่โมง มาที่ป้ายไหน หรือจะไปลงตรงไหนใช้เวลากี่นาที สะดวกมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วก็เปิดแอปวางแผนเดินทางแล้วก็ไปเที่ยวกันเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในวังค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครใส่ชุดฮันบก ใส่ชุดประจำชาติเขาเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ต้องเสียค่าเข้า แต่เราต้องมาเสียค่าเช่าชุดแทน กำลังจะเดินไปที่ร้านเช่าชุดค่ะ ซึ่งบริเวณรอบๆวังเนี่ยเขาก็จะมีร้านให้เช่าชุดอยู่หลายร้านเลยก็แล้วแต่เราเลือกนะคะ เขาบอกว่าให้เลือกสีกระโปรงก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะหาเสื้อมาแมทช์กับสีกระโปรงของเราให้ ไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมาก่อน ออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูค่ะ เดี๋ยวมาเลือกที่คาดผมต่อค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คือเตี้ยไปอะค่ะ ตอนนี้กระโปรงมันลากพื้นค่ะ เขาก็เลยมาติดกระโปรงให้ค่ะ ก็เดินตามออกมาเลย ฮะ เราคงเตี้ยไปจริงๆ นี่ไงคะ เพราะว่าเราใส่ฮันบก เราก็เดินเข้าไปได้เลยค่ะ ใครไม่ได้ใส่เนี่ยก็ต้องซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือจะว่าไปเนี่ย ค่าเช่าชุดเนี่ยอาจจะแพงกว่าค่าตั๋วก็ได้นะคะ แต่ว่า
แต่จริงๆแล้วค่าเช่าชุดแพงกว่านะคะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แต่ยังไงก็เราก็ได้ใส่ชุดแบบนี้นะคะ ก็ถ่ายรูปสวยๆ โอเคคุ้ม นี่นะคะคือคนที่จะต้องจ่ายค่าตั๋วค่ะ
นางในเชิญค่ะพวกสามัญชนจะยืนอยู่ตรงนี้
ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดี นี่ภายในพระราชวังเคียงบักคุงค่ะ เดินเดินอยู่ในนี้เนี่ย นึกว่าอยู่ในละครเกาหลีนะคะ แบบละครโบราณน่ะดูสิคะ เพราะว่าคนแต่งชุดแบบนี้เต็มไปหมดเลย จริงๆที่เห็นอยู่นี้เนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ เพราะว่าของเดิม original เลยเนี่ยคือถูกทำลายไปนะคะ แต่ว่าเขาก็พยายามสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับของเดิมมากที่สุดค่ะ และอาคารต่างๆในนี้นะคะ จะมีนวัตกรรมฮีเตอร์แบบสมัยโบราณค่ะ นี่เห็นแท่นข้างล่างนี่ไหมคะ เขาจะเอาไว้เอาฟืนใส่เข้าไปแล้วก็จุดไฟสุม แล้วก็พื้นเนี่ยก็จะอุ่นขึ้น คือในช่วงหน้าหนาวที่เกาหลีเนี่ยหนาวมากนะคะ และปล่องนั้นค่ะเป็นแท่งๆแบบนั้นเนี่ยก็คือปล่องสำหรับระบายควันไฟออกมาจากข้างล่างนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะเห็นว่าตำหนักต่างๆ หรือว่าอาคารในวังนี้ก็คือแบบไฟไหม้ได้บ่อยเนี่ยก็เพราะว่าเหตุนี้ล่ะค่ะ เขาใช้วิธีนี้ในการที่จะทำให้อาคารนั้นอบอุ่นนะคะ นี่ก็ถือเป็นนวัตกรรมของเกาหลีโบราณค่ะ และพื้นนี้ค่ะ สังเกตได้ว่าเดินแล้วจะมีเสียงดังเหยียบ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 ตลอดเวลาเลยนะคะ คือจริงๆแล้วนี่คือความตั้งใจค่ะนี่ เวลาเราเดินที่พื้นแบบนี้เนี่ยมันจะมีเสียงดังค่ะ ก็ทำให้เราจะทราบได้เลยว่ามีใครที่บุกรุกเข้ามาในวังหรือเปล่า นี่เป็นความคิดที่ ดีมากๆเลย คือเขาก็มีเหตุผลอยู่เบื้องหลังนะคะ ลองถ้ามีคนบุกรุกเนี่ยได้ยินก่อน เขาจะไม่นิยมปลูกหญ้ากัน และนี่ค่ะก็คือพระตำหนักครองเฮรู ซึ่งก็เอาไว้เป็นสถานที่สำหรับเลี้ยงรับรองแขกบ้านแขกเมือง หรือว่าไว้จัดปาร์ตี้ดื่มน้ำชานะคะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อน ซึ่งอยู่ภายในวังค่ะ นี่ก็จะอยู่กลางน้ำแบบนี้บรรยากาศดี เราจะขึ้นไปดูในท้องพระโรงกันค่ะ นี่ก็คือท้องพระโรงที่บรรดาขุนนางก็จะมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ในสมัยนั้นนะคะ สังเกตข้างบนค่ะ นู่นข้างบนนั้นก็คือสัญลักษณ์ของกษัตริย์ในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นมังกรเหมือนกัน ของจีนก็เป็นมังกรค่ะ แต่เขาบอกว่าถ้าให้นับดีๆเนี่ยจำนวนเล็บของมังกรที่เป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ของเกาหลีเนี่ยจะมีจำนวนเล็บมากกว่าของมังกรของจีนค่ะ แล้วถ้าเราอยากจะให้เห็นมังกรเนี่ยเราต้องมายืนมองอยู่ที่ประตูด้านข้างเท่านั้นนะคะ ถ้าเข้าด้านหน้าเนี่ยจะมองไม่เห็น เราจะมาพิสูจน์กันว่าถ้ามามองจากด้านหน้าเนี่ยเราจะไม่เห็นมังกรจริงๆหรือเปล่า ไม่เห็นจริงๆค่ะ มีคานบังเอาไว้ นี่ค่ะ จะมีคานบังเอาไว้ ไม่เห็นมังกร หรือเห็นก็เห็นนิดเดียวแต่จะไม่เห็นว่ามีจำนวนเล็บที่มีกี่เล็บและมากกว่ามังกรของจีนนะคะ และนี่ก็คือท้องพระโรงค่ะ ที่เหล่าบรรดาขุนนางจะเข้ามาเข้าเฝ้าพระมหากษัตริย์นะคะ นั่นก็คือบัลลังก์ดูอากาศนะคะ มองไปบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นหมอกๆอะค่ะ แต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นฝุ่นนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราเปิดใน naver นะคะ ซึ่งคนเกาหลีเนี่ยเขาจะใช้ naver กันเป็นหลักเหมือนแบบเขาใช้ Google เลยนะคะ นี่นอกจากตัวตัวเลขอุณหภูมิที่เขาบอกแล้วนะคะ ก็ยังจะบอกค่าฝุ่นต่างๆด้วย ก็จะมีฝุ่นขนาดเล็กแล้วก็ฝุ่นขนาดเล็กมากนะคะเนี่ยมันขึ้นเป็นสีแดงๆส้มๆค่ะเนี่ยก็คืออากาศไม่ค่อยดีช่วงที่เอิ้นมาที่เกาหลีใต้นี้ค่าฝุ่น pm สองจุดห้า สูงมากเลยนะคะ ที่เกาหลีใต้เนี่ยฝุ่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรม แล้วก็ยังได้รับฝุ่นที่พัดมาจากประเทศจีนอีกด้วย จึงทำให้คนที่เนี่ยใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของค่าฝุ่นต่างๆค่ะ ตามบ้านเรือนตามอาคารต่างๆ ก็จะเห็นคนเกาหลีใต้เนี่ยเขาใช้เครื่องฟอกอากาศกันนะคะ เอิ้นมาที่กรุงโซลเกาหลีใต้คราวนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องของนวัตกรรมเพื่อสุขภาพและเครื่องฟอกอากาศด้วยค่ะเรามาถึง Headquarter นะคะของบริษัทโคเวและเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังเขาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ทีมผู้บริหารของโคเวให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ พร้อมกับเล่าให้พวกเราฟังว่าโคเวนี้เป็นผู้นำในด้านนวัตกรรมเพื่อสุขภาพของเกาหลีมายาวนานเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ โดยเริ่มต้นจากการทำเครื่องกรองน้ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว สิบ ปีต่อมาก็เริ่มทำเครื่องฟอกอากาศค่ะ และตอนนี้ก็มีหลากหลายนวัตกรรมเพื่อสุขภาพออกมาเรื่อยๆเราเข้ามาดูในนี้ก็เป็นโชว์รูมของโคเวนะคะ เขาก็จะโชว์ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขาทำ นี่ก็คือฟิลเตอร์แบบต่างๆค่ะ จุดเด่นอย่างหนึ่งของ Coway เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ customize เช่นบ้านเรามีปัญหาแบบไหนอ่ะอย่างสมมติว่าเลี้ยงสัตว์นะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของกลิ่นต่างๆเนี่ยก็สามารถ customize ตัวเครื่องกรองอากาศเนี่ยให้เหมาะกับบ้านของเราหรือเหมาะกับสถานที่นั้นๆได้ อันนี้สีเหลืองๆเนี่ยก็ไว้สำหรับฝุ่นเขาเรียกว่า yellow dust ค่ะ yellow dust นี่ก็คือเป็นเหมือนฝุ่นทะเลทรายที่มาพัดมาจากประเทศจีนเนี่ยนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของกลิ่นนี่ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ฟอกอากาศค่ะ เขาจะเดินหาที่ที่มันมีฝุ่นหรือว่าอากาศไม่ดี แล้วเขาจะเดินไปหาแล้วไปฟอกอากาศตรงนั้นนะคะ นี่ได้รับรางวัล Innovation Award ในงาน ซี อี เอส สองพันสิบแปด ด้วย นี่ไงคะ นี่ไง มันก็จะแบบว่าเดินอยู่ตามบ้านอย่างนี้ พอมันเจอแบบตรงไหนมีฝุ่นอากาศไม่ดี มันก็จะเข้าไปกำจัดฝุ่นและฟอกอากาศให้ ส่วนนี่เขาโชว์ภายในตัวเครื่องกรองน้ำที่มีระบบการกรองน้ำแบบ reverse osmosis ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีแบบเดียวกันกับที่ใช้บนยานอวกาศของ NASA ค่ะ โดยการกรองน้ำแบบ reverse osmosis หรือที่เรารู้จักกันในนาม อาร์ โอ นี้ ก็เป็นเทคโนโลยีที่สามารถกรองน้ำที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถกรองเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกจากน้ำไปได้ทั้งหมด ทั้งสารพิษเชื้อโรค แล้วก็สารโลหะหนักนะคะ เมื่อกี้ก็จะเห็นนะคะว่าเขามีเก้าอี้นวดด้วย แต่ว่าเขามีเก้าอี้นวดของเด็กด้วยนะคะ คือนวดแล้วช่วยขยายความสูงของเด็กอ่ะ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาชอบให้โตขึ้นมาแล้วสูงๆ เอ้ยเข้าท่าเทคโนโลยีช่วยแก้ปัญหาให้เราได้หลายๆ อย่าง ประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นผู้ที่นำเทคโนโลยีมาใช้แก้ปัญหาแล้วก็สร้างนวัตกรรมมากมาย แถมยังเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีรายสำคัญของโลกอีกด้วย อย่างที่เราก็ได้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ